โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้มาสรุปชีวะมปลายนะครับผม เรื่องของพฤติกรรมสัตว์นะครับ Animal Behavior เนื้อหานี้เราเรียนอยู่ตอนม.6 นะครับผม เนื้อหาบทนี้ไม่ได้เยอะ แล้วก็ไม่ได้ยาก แต่อาจจะต้องท่องจำหน่อยนะครับผม แล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเนื้อหาเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลยนะครับผม มาหน้าแรกนะครับผมก็จะเป็นเกี่ยวกับความหมายเนาะ หน้านี้ไม่มีอะไรมากนะครับ พฤติกรรมสัตว์นะครับผมก็คือพฤติกรรมที่สัตว์เนี่ยทำเพื่อตอบสนองสิ่งเร้าเนาะ มีสิ่งเร้าเข้ามาสัตว์ก็เลยตอบสนองนะครับผม พฤติกรรมสัตว์นะครับ ตอบสนองสิ่งเร้านะครับผม สิ่งเร้ามีอะไรบ้างอะสิ่งเร้าภายนอก สิ่งเร้าภายในเนาะ ภายนอกอย่างเช่นอุณหภูมิอย่างเงี้ยครับ สภาพอากาศ แสงแดด ความชื้นอะไรอย่างเงี้ย ภายนอก ภายในก็เป็นร่างกายของสิ่งที่มีชีวิตอะเนาะ อย่างเช่นระบบฮอร์โมนเป็นต้น ฮอร์โมนเพิ่มตัวนี้ทำให้พฤติกรรมสัตว์ตัวนี้เปลี่ยนไป ฮอร์โมนตัวนี้ลดลง พฤติกรรมสัตว์ก็เปลี่ยนอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ การศึกษาพฤติกรรมเนี่ยเราศึกษาได้ 2 แบบนะครับผม เป็น proximate cause นะครับกับ ultimate cause proximate cause เดี๋ยวเราศึกษากลไกครับผม พฤติกรรมนี้เกิดขึ้นได้ยังไง มีกลไกอะไรบ้างนะครับผม ศึกษาปัจจัยสิ่งเร้าที่มีผลกับพฤติกรรมนั้นนะครับ แล้วก็รวมไปถึงการพัฒนาของพฤติกรรมด้วยนะครับผม ส่วน ultimate cause เนี่ยศึกษาเป็นผลของพฤติกรรมนะครับทำแล้วได้อะไรทำแล้วได้ประโยชน์อะไรกับตัวของมันนะครับ แล้วก็ศึกษากับวิวัฒนาการของพฤติกรรม อันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผม มาดูกลไกการเกิดพฤติกรรมนะครับผม ก็จะมี stimulus ใช่ไหมครับ เป็นสิ่งเร้าเนาะ ทั้งสิ่งเร้าภายนอก external stimulus แล้วก็ internal stimulus ก็คือสิ่งเร้าภายในนะครับ จะส่งไปที่ sensory receptor นะครับผม สิ่งเร้าพวกนี้เนาะ ไปที่หน่วยรับความรู้สึกครับ ผ่าน sensory neuron นะครับผม ไปที่ nervous system ก็คือ CNS ใช่ไหมครับ ใครเรียนมาในเรื่องของระบบประสาทเนาะ central nervous system ระบบประสาทส่วนกลางนะครับ จะเกิดการประมวลผลนะครับ ส่งไปที่ motor neuron แล้วก็มาที่ effector ก็คือหน่วยปฏิบัติงานเนาะ ทีนี้ก็จะแสดงออกมาเป็นพฤติกรรมให้เราได้เห็นกันนะครับ โอเค หน้านี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมไปต่อกันเลยครับ ต่อมามาดูที่ประเภทของพฤติกรรมนะครับผม ประเภทพฤติกรรมก็แบ่งเป็น 2 แบบหลักๆครับผม มีพฤติกรรมที่มีมาตั้งแต่เกิดนะครับ หรือเป็นมาแต่กำเนิดเนาะ เรียกง่ายๆก็คือมีมาตั้งแต่เกิดนั่นแหละ แล้วก็พฤติกรรมที่มาจากการเรียนรู้นะครับผม พฤติกรรมที่มีมาตั้งแต่เกิดนะครับผม หรือ innate behavior นะครับ ก็เป็นพฤติกรรมที่อาศัยพันธุกรรมนะครับผม เป็นบทบาทหลักในการกำหนดพฤติกรรมนะครับผม ก็คือเป็น genetic อะเนาะ เกิดมาสามารถทำพฤติกรรมนี้ได้เลยอัตโนมัตินะครับผม มาจากพฤติกรรมซะมากกว่านะครับทำเพื่อความอยู่รอดแล้วก็ดำรงเผ่าพันธุ์นะครับผม ซึ่งพฤติกรรมที่เป็นมาตั้งแต่เกิดเนี่ย สปีชีส์เดียวกันนะครับผมสปีชีส์เดียวกันเลยเนี่ย จะแสดงออกพฤติกรรมที่มีมาตั้งแต่เกิดแบบเนี้ยเหมือนกันนะครับ เป็นแบบแผนตายตัวนะครับผม เหมือนกันเด๊ะๆเลยเนาะ ซึ่งพฤติกรรมที่มีตั้งแต่เกิดนะครับผมก็จะมีอะไรบ้าง มี fixed action pattern นะครับ มี orientation ที่เป็น taxis kinesis นะครับผม มี reflex แล้วก็ chain of reflex เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละพฤติกรรมเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไง แล้วก็มีตัวอย่างเป็นยังไงบ้างนะครับ ทีนี้ มาดูที่ประเภทที่ 2 ก็คือพฤติกรรมที่มาจากการเรียนรู้นะครับผม learned behavior ชื่อก็บอกแล้วมาจากการเรียนรู้ต้องอาศัยอะไรครับผม อาศัยประสบการณ์อาศัยประสบการณ์เป็นหลักนะครับ ประสบการณ์เนี่ยทำให้สัตว์เกิดการเรียนรู้ แล้วก็ทำให้เกิดพฤติกรรมของสัตว์นะครับผม กำหนดโดย ถึงแม้จะอาศัยประสบการณ์เนี่ยเป็นหลักนะครับผมแต่ก็ ยังอาศัยพันธุกรรมนะครับผมเป็นพื้นฐานนะครับผมในการแน่นอนว่าสัตว์จะเติบโตได้ต้องอาศัยพฤติกรรมถูกไหมครับเอ้ยต้องอาศัยพันธุกรรมใช่ปะอาศัยพันธุกรรมในการ สร้างยีนสร้างโน่นสร้างนี่สร้างนั่นให้สัตว์นั่นได้เติบโต แล้วก็ มีลักษณะเป็นของตัวเองนะครับผมแต่ว่าพฤติกรรมนี้จะมาเรียนรู้เอาตอนที่มันแบบว่าเริ่มโตละอะเริ่มโตเริ่มมีประสบการณ์ในการ อยู่ในการทำนู่นทำนี่ก็จะเกิดประสบการณ์ขึ้นมาทำให้เกิดพฤติกรรมที่มาจากการเรียนรู้นั่นเองนะครับ ก็พฤติกรรมนี้เนี่ยจะปรับตามสภาพแวดล้อมแล้วก็ประสบการณ์ที่เจอนะครับผมก็ตามที่ได้พูดไปเลยเนาะก็จะมีอะไรบ้างมี habituation นะครับผม imprinting associative learning นะครับผม classical conditioning กับ trial error เนาะมี 2 อัน แล้วก็จะมี reasoning นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละอันเนี่ยคืออะไร นะครับผมแล้วก็มีตัวอย่างเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปต่อกันเลยครับผม อ่ะมาดูที่พฤติกรรมที่มีมาตั้งแต่เกิดนะครับผมอย่างแรกที่เราจะมาดูก็คือ fixed action pattern เนาะ fixed action pattern เนี่ยเป็นพฤติกรรมนะครับผมที่ เอาง่ายๆเลยคือจะมีสิ่งเร้าที่เป็นเครื่องหมายเนี่ยเป็นสิ่งกระตุ้นนะครับผมสิ่งเร้าที่เป็นเครื่องหมายนะ sign stimulus ถามว่าสิ่งเร้าที่เป็นเครื่องหมายอย่างเช่นอะไรบ้างนะครับผมเป็นที่ตัวอย่างครับผมเขาบอกว่าลูกนกเนี่ยจิกจุดสีแดงที่ปลายปากแม่นกนางนวลจะป้อนเป็นเราจะป้อนอาหารก็คือเวลา ลูกนกเนี่ยจิกปากแม่นางนวลนะครับผมที่มีจุดสีแดงเนี่ย แม่นกนางนวลก็จะป้อนอาหารให้กับลูกนะครับผมนี่ก็คือพฤติกรรมที่เป็น fixed action pattern ลูกนกจิกแม่นกก็จะป้อนอาหารนะครับผมอ่ะโอเค แม่ห่านกลิ้งไข่นอกรังกลับเข้าไปกกไข่ แม่ห่านเห็นไข่นอกรังก็ต้องกลิ้งกลับเข้าไปกกไว้ในรังกกไว้ในกกกไข่ไว้ในรังเหมือนเดิมนะครับผม หรือจะเป็นปลาหลังหนามนะครับผมปลาหลังหนามที่เพศผู้จะมีสีแดงใต้ท้องอ่ะ อันนี้น่าสนใจมากนะครับผม ตัวของปลาหลังหนามเนี่ยเวลามันถึงฤดูผสมพันธุ์อะไรเงี้ยมันจะวางไข่แล้วใช่ไหมตัวผู้เนี่ย มันก็จะมีการป้องกันอาณาเขตการวางไข่ของมันนะครับผมตัวผู้เนี่ยมันจะมีสีแดงใต้ท้อง เวลามันเห็นตัวผู้ตัวอื่น ที่มีสีแดงใต้ท้องเหมือนกันเนี่ยตัวผู้ที่มันป้องกันอาณาเขตวางไข่นะครับผมมันก็จะเกิดอาการก้าวร้าวเกิดขึ้นนะครับผมก้าวร้าวต่อตัวผู้ตัวอื่นที่มีสีแดงใต้ท้องเหมือนกัน ก็คือสีแดงใต้ท้องเนี่ยก็เป็นสิ่งเร้าที่เป็นเครื่องหมายทำให้เกิดพฤติกรรมนี้ของปลาหลังหนามขึ้นมานั่นเอง ทีนี้เหมือนเขาได้ทดลองนะครับผมเอาวัตถุอย่างหนึ่งเนาะที่มีรูปร่าง อาจจะไม่เหมือนปลาเลยอะแต่ว่ามีท่อมีสีแดงใต้ท้อง ก็คือมีสิ่งที่เป็นสิ่งเร้าที่เป็นเครื่องหมายนะครับผม เวลาเอาไปใกล้มันเนี่ย มันก็จะเกิดการแสดงพฤติกรรมก้าวร้าวกับวัตถุชิ้นเนี้ยนะครับผม โอเค ก็ง่ายๆครับ fixed action pattern ไม่มีอะไรมากเนาะ อ่ะ ต่อมาที่ orientation นะครับผม orientation คืออะไร อ่ะ เดี๋ยวขอไฮไลท์หน้านี้ไว้ด้วย fixed action pattern นะครับ orientation นะครับผม คือการตอบสนองปัจจัยกายภาพครับผม ว่าจะเป็นน้ำลมแสงหรือว่าแรงโน้มถ่วงนะครับผม ถามว่ามีอะไรบ้างนะครับผม จริงๆแล้วเนี่ยมันเคยแยกออกมาเป็น taxis กับ kinesis เนาะ แต่ว่าด้วยพฤติกรรมทั้งสองทั้ง taxis กับ kinesis เนี่ย มีสิ่งมีชีวิตบางตัวที่มันมีทั้งสองอันเลย แล้วก็ค่อนข้างจะแยกยากเขาก็เลยรวมกันเป็น orientation ไปเลยนะครับ ทีนี้ถามว่า taxis คืออะไร taxis คือตอบสนอง ที่ตอบสนองของสัตว์เนี่ย ตอบสนองกับปัจจัยกายภาพนะครับผม ทิศเนี่ยจะสัมพันธ์กับสิ่งเร้านะครับผม ก็คือสมมุติว่าสิ่งเร้า สมมุตินี่คือตัวสิ่งมีชีวิตเนาะ สิ่งเร้ามาทางนี้ใช่ป่ะ เวลามันตอบสนอง อาจจะเอาตอบสนองทิศสัมพันธ์กับสิ่งเร้า อาจจะเป็นเคลื่อนที่หนี อันนี้ทิศเดียวกัน อาจจะเคลื่อนที่หาอะไรอย่างเงี้ย ก็คือมีทิศสัมพันธ์กับสิ่งเร้านะครับผม หรือจะเป็น kinesis อีกอย่างหนึ่งก็คือ kinesis ตรงข้ามกับ taxis นะครับผม kinesis เนี่ยจะเคลื่อนที่ไม่มีทิศทางเลย ก็คือสมมุติว่าอันนี้เป็นสิ่งมีชีวิตใช่ไหม มีสิ่งเร้าเข้ามา มันอาจจะเคลื่อนที่แบบว่าไปซ้ายแล้วก็มาขวาแล้วก็วนวงกลมลงไปข้างล่าง ไปทางซ้ายทางขวา แต่โดยรวมแล้วเนี่ยมันก็เคลื่อนที่ออกจากสิ่งเร้านะครับผม อ่ะ อะไรประมาณนี้นะครับผม โอเค ทีนี้ถามว่า orientation เนี่ยที่มันตอบสนองกับปัจจัยกายภาพเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผม ตัวอย่างก็จะมีนะครับผม พานาเลียนะครับผม พานาเลีย แมงเม่ากับผีเสื้อกลางคืนนะครับ บินเข้าหาแสง แสงก็จะถือว่าเป็นปัจจัยกายภาพนะครับผม เวลามันบินเข้าหาแสงเนี่ยเนาะ เนี่ยนะ นี่แสง หรือปลาว่ายน้ำนะครับผม ปลาว่ายน้ำหลังตั้งฉากแสงอาทิตย์ อ่ะ สมมุติว่าเป็นนี่เป็นทะเลนะครับผม มีแสงอาทิตย์เนาะ ชึบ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 ปลานะครับผมก็จะว่ายน้ำนะครับผม แสงตกลงมาใช่ไหม แล้วปลาว่ายอย่างนี้ก็คือตั้งฉากกันพอดีอะไรเงี้ย ก็คือถือเป็น taxis อย่างหนึ่งเนาะ เพราะว่าทิศการสัมพันธ์เนี่ยเคลื่อนที่กับสิ่งเร้า สิ่งเร้าก็เป็นแสงที่เป็นปัจจัยกายภาพก็เลยกลายเป็น orientation นะครับ มันจะเป็นนกที่บินอพยพในฤดูหนาวนะครับผม บางทีเนี่ยมันอาจจะอาศัยเรื่องของสนามแม่เหล็กโลกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมในการอพยพ หรือว่าจะเป็นแม่ไก่นะครับผมที่วิ่งตามหาลูกตามเสียงร้องของมันเนาะ ถือว่าเสียงเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทำให้แม่ไก่เนี่ยเกิดการพฤติกรรมการวิ่งหาลูกของมันนะครับ หรือจะเป็นตัวกะปินะครับผม ตัวกะปิเนี่ยหลายคนจะไม่รู้จักนะครับผม ก็อยู่ใน เหมือนเป็นสัตว์ตัวเล็กตัวหนึ่งนะครับผมเอาละกันเป็นตัวกะปิเนาะ จะขยับเร็วในที่โล่งแสงมากนะครับผมมันจะเคลื่อนที่เร็วมากเวลาอยู่ในที่โล่งแสงมากเนี่ยแต่ว่าพอมันอยู่ในที่ช้าเอ้ยพออยู่ในที่มืดแล้วก็ชื้นเนี่ยมันจะขยับตัวช้านะครับผมเพราะว่ามันชอบที่มืดแล้วก็ที่ชื้นเนาะ หรือจะเป็นพารามีเซียมนะครับผมขยับแบบไม่มีทิศทางหนีอุณหภูมิสูงอะ นี่ไงตามรูปนะครับผม อุณหภูมิสูงนะครับอันนี้อุณหภูมิต่ำมันก็จะเคลื่อนที่แบบหนี ยังไงก็ได้สเปะสปะของมันแต่โดยรวมแล้วก็คือเคลื่อนที่ออกมาจากอุณหภูมิสูงนั่นเอง หรือจะเป็นแมลงสาบที่วิ่งชนนะครับผมแล้วก็หยุดนิ่งอะไรอย่างนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ orientation เนาะ ต่อมาเป็น reflex แล้วก็ chain of reflex นะครับผมสองอันนี้อาจจะคล้ายกันหน่อยเนาะ reflex กับ chain of reflex นะครับผม reflex ก็คือง่ายๆตอบสนองสิ่งเร้าทันทีนะครับโดยทันทีเลย นะครับผมไม่ผ่านการประมวลจากสมองหรือว่าไม่ผ่าน CNS นั่นเองสมมติแบบเคยเห็นแบบที่ว่าเขาเคาะเข่าไหม เคาะเข่าปุ๊บใช่ไหมเข่าก็จะเด้งออกมาขาก็จะเด้งออกมาปึ้งเคาะเด้งปึ้งเคาะเด้งปึ้งอะไรเงี้ยก็คือเป็นการ reflex อย่างหนึ่งนะครับผมหรือจะเป็นกิ้งกือนะครับกิ้งกือม้วนตัวตอนโดนแตะเราไปแตะปุ๊บมันก็ม้วนปึ้งใช่ม้วนตัวทันที กระพริบตาก็ใช่นะครับเวลาฝุ่นเข้าตาการไอการจามเนี่ยก็ขากระตุกตอนเคาะเอ็นใต้เข่านะครับผม เวลาเราโดนหนามทิ่มก็จะดึงแขนออกมาอัตโนมัตินะครับผมก็เป็น reflex อย่างหนึ่งเนาะ ทีนี้ chain of reflex นะครับผมเรียกง่ายๆว่าเป็นสัญชาตญาณละกันเนาะ ก็คือเป็นสิ่งที่ทำ ต่อเนื่องนะครับผม reflex ต่อเนื่องเนาะก็เป็นแบบว่า ทำแบบทำต่อๆกันไปจนจบอะจนกว่าจะจบพฤติกรรมนั้นอะจนกว่ามันจะจบ พฤติกรรมของมันโดยสมบูรณ์นะครับผมก็อย่างเช่นทารกดูดนมแม่นะครับผมเวลาทารกหิวเนี่ยหิวปุ๊บ ปากก็จะไปละเริ่มหาแบบหาหัวนมแม่ใช่ไหม หาปุ๊บพอปากสัมผัสปุ๊บเอาละ ดูดนมดูดนมปุ๊บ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 ดูดไปเรื่อยๆอิ่มยังยังไม่อิ่มดูดต่อปุ๊บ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 อิ่มยังอิ่มแล้วก็หยุดดูดอะไรเงี้ยก็เป็นสัญชาตญาณนะครับผมจะเป็นนกสร้างรังครับเป็นมุมชักใยนะครับผมสร้างใยแมงมุมเนาะการฟักไข่นะครับผมหรือที่น่าสนใจเลยคือปลากัดก่อหวอดครับปลากัดก่อหวอด หลายๆคนรู้จักไหมปลากัดก่อหวอด มันจะพ่นเหมือนเป็นพแบบเป็นแบบฟองเป็นฟองอากาศนะครับผม บนผิวน้ำแล้วก็จะเอาไข่เนี่ยเข้าไปวางวางวาง นะครับผม ปลากัดก่อหวอดเนาะ ก็จะทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะ วางไข่อะไรเสร็จทำอะไรเสร็จของมันนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ต่อมามาดูพฤติกรรมที่มาจากการเรียนรู้บ้างครับ learned behavior เดี๋ยวเรากลับไปดูหน้าสรุปนี้เนาะเราดู fixed action pattern ไปแล้วเนาะดู orientation ไปแล้วดู reflex แล้วก็ chain of reflex ไปแล้วต่อมาจะมาดูฝั่งนี้ครับผม เรื่องของพฤติกรรมที่มาจากการเรียนรู้นะครับผมโอเคไปเริ่มกันที่ habituation นะครับ หรือพฤติกรรมความเคยชินเรียกง่ายๆคือเคยชินอ่ะก็คือชินแล้ว แรกๆตอบสนองหลังๆ กูไม่สนใจแล้วเพราะว่ากูชินแล้วนะ habituation เนาะ ลดการตอบสนองสิ่งเร้าเพราะว่าไร้ประโยชน์ง่ายๆเลยครับ อย่างเช่นหมาเลิกเห่าเครื่องบินนะครับผม แม่งมาวันแรกแม่งเครื่องบินบินผ่านกูเห่าเลย พอวันที่2 3 4ไปเรื่อยๆ3 4ไปเรื่อยๆไง บินมาทุกวันเลย แต่ไม่เห็นทำอะไรกูโอเคกูไม่เห่าแล้วกูเหนื่อยอย่างเงี้ยครับผมหรือว่านกเนี่ยครับเลิกกลัวหุ่นไล่กานะครับผมตั้งแรกๆก็กลัวนะครับบินหนี นานๆไปเออไม่ทำอะไรกูไม่หายกูหายกลัวแล้วกูก็มาเกาะมา อยู่เหมือนเดิมนะครับผม นักเรียนผิดระเบียบเพราะไม่มีใครลงโทษอันนี้หลายคนจะสับสนนะครับ แต่ว่าจะบอกว่าเวลานักเรียนผิดใช่ไหมครับผม ไม่มีใครลงโทษจะทำต่อไหมครับทำต่อสิครับก็ไม่มีใครลงโทษ พอมีคนลงโทษปุ๊บ ก็จะไม่ทำ พอแบบนานๆไปไม่มีใครทำอะไรก็ทำต่อไปพฤติกรรมผิดระเบียบอะไรเงี้ยนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ habituation ก็เข้าใจคอนเซปต์ว่าเป็นพฤติกรรมที่ เจอจนชินก็เลยไม่ตอบสนองแล้วนะครับ ต่อมามาดู imprinting ครับ พฤติกรรมฝังใจ จะเกิดในช่วงวิกฤตช่วงประมาณช่วงเกิดช่วงแรกๆจะมีช่วงวิกฤตของสัตว์แต่ละตัวนะครับผม ซึ่งพฤติกรรมนี้เนี่ยจะมีผลกับการอยู่ร่วมฝูงแล้วก็การสืบพันธุ์นะครับผม เน้นเลยนะครับ มีผลต่อการอยู่ร่วมฝูงนะครับผมแล้วก็การสืบพันธุ์เนาะ ปลูกฝังเอาง่ายๆว่าปลูกฝังตอนเด็กมายังไง ตอนโตก็จะอะไรอะไรพฤติกรรมก็จะแสดงตามนั้นนะครับผม ตามที่ได้รับการปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กเนาะก็คือเป็น imprinting ทีนี้ imprinting มีสิ่งน่าสนใจอย่างหนึ่งครับผมก็คือ ตัวอย่างนะครับผมลูกเป็ดเดินตามแม่หลังฟักออกจากไข่เวลาลูกเป็ดฟักออกจากไข่แล้วเห็นแม่เป็ด เป็นคนแรกอะไรเงี้ย มันก็จะเกิดพฤติกรรมฝังใจ เออ เนี่ยแม่กูนะ เวลาแม่แบบว่าพาไปทำอะไรก็ต้องทำตามอะไรเงี้ย ก็จะเป็นพฤติกรรมที่เกิดจากการฝังใจ จะเกิดช่วงแบบช่วงประมาณช่วงเกิดช่วงแรกนะครับผม ภาพนี้ก็เป็นลูกห่านนะครับผมที่แบบว่าเกิดมาแล้วเห็นคุณลอเรนซ์นะครับลอเรนซ์แล้วก็เดินตาม เพราะว่าเกิดพฤติกรรมการฝังใจนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีพฤติกรรมการฝังใจที่ อยู่ในสัตว์ที่โตแล้วเนาะ ก็คือไม่ใช่ช่วงแบบไม่ใช่ช่วงเกิดจะเป็น นกเพนกวินนะครับจำเสียงลูกหลังที่ลูกฟักออกจากไข่ได้นะครับผมหรือจะเป็นปลาแซลมอนนะครับผมที่กลับมาวางไข่ที่ที่เคยเกิดเพราะว่าจำกลิ่นได้นั่นเอง นะครับผมประมาณนี้การฝังใจ โอเค ไปต่อที่ associative learning นะครับผมก็คือเป็นการเชื่อมโยงนะครับผมก็จะมี 2 อย่างมี การเชื่อมโยงแบบมีเงื่อนไขนะครับผม classical conditioning อย่างแรกนะครับผมแล้วก็อันที่2เนี่ยเป็น trial and error ก็คือการลองผิดลองถูกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่การเชื่อมโยงแบบมีเงื่อนไขกันก่อนนะครับผม พฤติกรรมนี้ได้มาจากการทดลองของพาฟลอฟนะครับในหมาเนาะเขาทดลองนะครับผมครั้งแรกเนี่ยเขาให้อาหารนะครับผมปรากฏว่าหมาเนี่ยครับ น้ำลายไหล เพราะว่าเห็นอาหารถูกป่ะเห็นอาหารน้ำลายไหลก็เป็นเรื่องปกตินะครับผม ต่อมาครั้งที่2นะครับ เขาให้กระดิ่งแต่น้ำลายไม่ไหลนะครับผมก็แน่นอนครับกระดิ่งไม่ได้ส่งผลอะไรอยู่แล้วนะครับผมหมาก็ไม่ได้มีความหิวอะไรมันก็กระดิ่งใช่ไหมครับ ครั้งที่3มาครับเขาให้อาหารแล้วก็มีการสั่นกระดิ่งไปด้วยนะครับผมปรากฏว่าหมาน้ำลายไหล ครั้งที่3ที่หมาน้ำลายไหลเพราะอะไรครับเพราะว่าเห็นอาหารครับผม แต่ครั้งนี้แปลกไปจากครั้งอื่นเพราะว่าหมาได้ยินเสียงกระดิ่งเลยครับ ทำให้หมารู้ว่าถ้าเห็นอาหารแล้วได้ยินเสียงกระดิ่งเนี่ย ก็คือน้ำลายไหล นะครับผมทีนี้เขาทำพฤติกรรมนี้ซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆจนหมาเนี่ยมันจำได้อะไรเงี้ยครับผมเกิดการเชื่อมโยงเกิดขึ้นพอมาครั้งที่4เนี่ยเขาเลยสั่นกระดิ่งแค่อย่างเดียวให้ได้ยินแต่เสียงแต่ปรากฏว่าหมาเนี่ยเกิดน้ำลายไหลเพราะมันก็คิดว่าพอได้ยินเสียงกระดิ่งก็ต้องมีอาหารถูกไหมครับแต่ว่าไม่มี นี่เป็นพฤติกรรมการเชื่อมโยงแบบมีเงื่อนไข ทีนี้ในข้อสอบนะครับผมเขาก็จะถามว่าอะไรที่เป็นสิ่งเร้าแท้จริงไม่แท้จริงเป็นเงื่อนไขไม่เงื่อนไขนะครับผมจำไว้ว่า สิ่งเร้าที่แท้จริงคือสิ่งที่ เนี่ยนะครับผมเป็นสิ่งแรกนะครับผมที่ทำให้หมาเกิดพฤติกรรมน้ำลายไหล ทำให้หมาเกิดพฤติกรรมเกิดขึ้นก็คือน้ำลายไหลนั่นเองนะครับเป็นสิ่งเร้าแท้จริงนะครับผมอาหารเนี่ยเป็นสิ่งเร้าแท้จริง อาหารเป็นสิ่งเดี๋ยวขอใช้ปากกานี้ อาหารเป็นสิ่งเร้าแท้จริงก็คือทำให้หมาเนี่ยเกิดพฤติกรรมน้ำลายไหลจริงแต่เป็นสิ่งเร้าที่ไม่เป็นเงื่อนไข ถูกไหมครับ เป็นสิ่งเร้าที่ไม่เป็นเงื่อนไข ตรงกันข้ามกับกระดิ่งครับกระดิ่งเนี่ย ครั้งที่2เห็นไหมครับสั่นแค่กระดิ่งหมาก็ไม่เกิดพฤติกรรมน้ำลายไหลไม่เกิดการแสดงพฤติกรรมเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งเร้าที่ไม่แท้จริงแต่เมื่อเอาสิ่งเร้าที่ไม่แท้จริงมารวมกับสิ่งเร้าแท้จริง สิ่งเร้าไม่แท้จริงก็จะเลยกลายเป็นสิ่งเร้าที่ไม่เป็นเงื่อนไขเมื่อเอามา กระตุ้นสิ่งมีชีวิต แค่ตอนที่มันเกิดพฤติกรรมการเชื่อมโยงแล้วนะครับผมก็จะกลายเป็นสิ่งเร้าที่เป็นเงื่อนไข ตรงนี้ต้องจำนะครับผมเน้นมาก โอเค อาหาร กระตุ้นให้น้ำลายไหลเป็นสิ่งเร้าแท้จริงแต่ไม่ได้เป็นเงื่อนไข กระดิ่งไม่ได้ทำให้หมาน้ำลายไหลแต่พอเอามาอยู่กับอาหารและทำให้หมาเนี่ยเกิดการเรียนรู้ซ้ำๆๆๆๆพอมาสั่นกระดิ่งแค่อย่างเดียว กระดิ่งที่เป็นสิ่งเร้าที่ไม่แท้จริงเนี่ยกลายเป็นสิ่งเร้าที่เป็นเงื่อนไขที่ทำให้หมาน้ำลายไหลทั้งที่ไม่มีอาหารนะครับผมประมาณนี้ ง่ายๆลองไปทำความเข้าใจดูนะครับ ต่อมาครับ trial and error ก็คือการลองผิดลองถูกนะครับ ทำดีก็ทำถ้าดีแล้วก็ทำต่อไม่ดีก็ไม่ทำต่อละจบ ง่ายๆประมาณนี้ง่ายๆแค่นี้เลยครับ ดีทำต่อไม่ดีกูก็ไม่ทำนะครับ ทีนี้ อย่างเช่นตัวพฤติกรรมอะไรบ้างนะครับผมไส้เดือนนะครับผมไม่ไปทางด้านที่มีไฟฟ้าช็อตในกล่องตัวที ทดลองครับผมไส้เดือนให้เลือกทางไป2ทางระหว่างทางที่มีไฟฟ้ากับทางที่มืดและชื้น แน่นอนไส้เดือนชอบสิ่งที่มืดและชื้นนะครับผม เวลาครั้งแรกแรกเนี่ยอาจจะเดินไปทางที่มันมีกระแสไฟฟ้าพอมันโดนช็อตเนี่ย โดนช็อต มันก็จะ เกิดพฤติกรรมการ เรียนรู้ในการลองผิดลองถูกนะครับผมว่า เวลามาทางนี้ทางนี้ทางนี้แสดงว่าจะเกิดไฟฟ้าช็อตโอเคกูจะไม่มาแล้วครั้งต่อไปกูอาจจะเลี้ยวไปทางที่มีที่มืดที่ชื้นเพราะว่ากูชอบ โอเค แรกๆเนี่ยสมมติเปรียบกับกราฟนี้แรกๆอาจจะไปทางที่มีไฟฟ้าช็อต แต่หลังๆเนี่ย ไม่ไปแล้วไปทางที่มืดและชื้นแทนนะครับเกิดพฤติกรรมการลองผิดลองถูกเป็นการเรียนรู้อย่างหนึ่งเนาะ หรือหนูที่จำทางที่มีอาหารได้ในเขาวงกตนะครับผมแรกๆหนูเข้าไปในเขาวงกต มันไม่รู้ทางอะไรหรอก มันก็เข้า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 ไป พอมาเจออาหารนี้ใช่ไหม มาครั้งที่2ให้มันเข้าไปใหม่อาจจะหลงไปหน่อย สุดท้ายมันก็มาหาอาหารเจอยิ่งทำไปเรื่อยๆนะครับผมมันก็จะจำทางได้เกิดพฤติกรรมการลองผิดลองถูก แล้วก็ไปหาอาหารได้เร็วขึ้นนะครับผมคางคกไม่กินผึ้งเพราะเคยโดนต่อย นะครับผม ลองผิดลองถูกกินไปกินมาไปเจอผึ้งโอ้โหรู้เลย โดนต่อยโดนเหล็กในโอเคครั้งต่อไปกูจะไม่กินอีกกูจะ ไม่ค่อยกินละมันจะกินน้อยลงน้อยลงเพราะว่ามันรู้แล้วว่าผึ้งเนี่ยกินแล้วโดนต่อย สอนโลมาจุ๊บปากแล้วให้รางวัลนะครับผม สอนโลมาจุ๊บปากพอเราให้รางวัลปลานะครับผมก็จะรู้แล้วโอเค ครั้งต่อไปเนี่ย ถ้าอยากได้ปลาอีกก็ต้องจุ๊บต้องทำพฤติกรรม จุ๊บปากอีกใช่ไหมครับ โอเค หรือเต่าตีนแดงนะครับเลือกแผ่นสีที่ได้อาหารเยอะๆ คือเหมือนเขาเอาเต่าไปทดลองนะครับผมเต่าตีนแดงให้เลือกแผ่นสี2แผ่นเนาะเลือกแผ่นหนึ่งจะได้อาหารที่ดีมากและเยอะแล้วก็เป็นอาหารที่ดีอีกแผ่นหนึ่งจะได้อาหารน้อยแล้วก็อาจจะเป็นอาหารน้อยที่มันไม่ดีกว่าแผ่นแรกทีเนี้ยเขาทดลองไปเรื่อยให้เต่าเลือกแผ่นว่าจะเลือกแผ่นไหน ปรากฏว่าพอไปเรื่อยๆนะครับผมเต่าจะเลือกแผ่นที่มีโอกาสได้อาหารที่มากกว่า แล้วก็ดีกว่าอีกแผ่นสีหนึ่งนะครับผมก็ประมาณนี้เป็นการลองผิดลองถูก หรือจะเป็นการทดลองของสกินเนอร์นะครับเขาเอาหนูเนี่ยมาใส่ในกล่อง Skinner box เนาะ ให้หนูเนี่ยเกิดการเรียนรู้เชื่อมโยงนะครับผมว่าเวลากดแป้นเหยียบอาหารเนี่ย แป้นกดนะครับจะทำให้อาหารออกมา แรกๆหนูอาจจะไม่รู้หรอกครับอาจจะวิ่งวนไปวนมาไม่รู้อ่ะแต่พอบังเอิญไปกดโดนแป้นนี้อาหารออกมาเอ้ยครั้งต่อไปอ่ะวิ่ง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 อีกเอ๊ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเผลอไปกดแป้นอาหารออกมาอีกก็เลยกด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 อาหารก็จะออกมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมเป็นการลองผิดลองถูกเนาะ ต่อไปครับผมเป็นพฤติกรรมสุดท้ายของการเรียนรู้นะครับผมเป็นพฤติกรรมขั้นสูง ที่สุดแล้วนะครับก็เป็น reasoning ก็คือการใช้เหตุผลนั่นเองนะครับ เป็นการเรียนรู้ขั้น max แล้วนะครับใช้ประสบการณ์ในอดีตมาแก้ปัญหานะครับผมไม่ต้องลองผิดลองถูกแล้ว พฤติกรรมส่วนมากพฤติกรรมการใช้เหตุผลนะครับ ส่วนมากจะพบในสัตว์ที่สมอง cerebrum เนี่ยเจริญดีนะครับ อย่างเช่นคนนะครับผมแก้ปัญหาชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช้เหตุผลเนาะลิงชิมแปนซีนะครับใช้เหตุผล ในการที่หากล่องมาซ้อนๆกันนะครับผม แล้วก็ไปหยิบกล้วยด้านบนนะครับ หรือลิงแสมนะครับผมเรียนรู้นะครับผมใช้เหตุผลในการเอาหินเนี่ยมากระเทาะเปลือกหอยแล้วก็กินหอยนะครับผมอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็หมดละ ง่ายๆนะครับผมพฤติกรรมทั้งหมด ทีนี้มาดู พฤติกรรมกับ วิวัฒนาการของระบบประสาทนะครับผมแน่นอนครับว่าระบบประสาทยิ่งซับซ้อนนะครับผมพฤติกรรมเนี่ยก็จะซับซ้อนตามนะครับ พฤติกรรมซับซ้อน ระบบประสาทก็ต้องซับซ้อนตามนะครับ Taxis kinesis นะครับผมเจอมากในพวกโปรทิสนะครับโปรทิสเนี่ยเจอเป็น taxis kinesis จะมากนะครับ พฤติกรรม reflex นะครับผมการตอบสนองทันทีมักเจอในสัตว์ชั้นต่ำนะครับผมหรือว่าหนอนนะครับผม Chain of reflex นะครับเจอมากในแมลง หนอนเนี่ยเริ่มมีการเรียนรู้ดูหนอนนะ หนอนเริ่มมีการเรียนรู้นะครับผม ก็คืออะไร เริ่มมีการเรียนรู้ที่ จำได้ไหมหนอน ไส้เดือนดินอะ อยู่ในกล่องตัวทีใช่ปะ เกิดการเรียนรู้ใช่ไหม เกิดการลองผิดลองถูกเอาไปทางนี้ไฟช็อตกูไม่ไปแล้วไปทางที่มันมืดและชื้นดีกว่านะครับ reasoning นะครับเจอมากใน mammal นะครับสัตว์เลี้ยงด้วยนมก็คือสัตว์ชั้นสูงนั่นเองนะครับผมมนุษย์นะครับผมจะเกิดการใช้เหตุผลมาก โอเคหน้านี้ไม่มีอะไรมากครับผมเป็นการวิเคราะห์กราฟพฤติกรรม กับวิวัฒนาการระบบประสาทนะครับ สุดท้ายครับผมเป็นการสื่อสารระหว่างสัตว์เนาะ เป็นพฤติกรรมทางสังคมครับของสัตว์สังคม ทั้งกับสัตว์ชนิดเดียวกันแล้วก็ต่างชนิดกันครับผมมีทั้งหมด4แบบนะครับอย่างแรกเป็นเสียงนะครับผมใช้เสียง อย่างที่2ใช้ท่าทางสัมผัสแล้วก็ใช้สารเคมีที่เป็นฟีโรโมนนะครับ เสียงเนี่ยอย่างเช่นจิ้งหรีดสีปีกนะครับผม กบร้องผสมพันธุ์นะครับผมสิงโตคำรามนะครับบอกว่าตัวนี้อาณาเขตกูนะอย่ามาอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมสิงโตคำรามเป็นการสื่อสารที่การใช้เสียงนะครับ หมาป่าหอนนะครับโลมาหรือค้างคาวจะปล่อยคลื่นเสียงนะครับผมเป็นคลื่นเสียงความถี่สูงแล้วในการหาอาหารเราเรียกว่า echolocation นะครับ echolocation ก็เป็นการสื่อสารที่ใช้เสียงนะครับผมเป็นพฤติกรรมที่ใช้ เสียงนะครับต่อไปเป็นพฤติกรรมท่าทางอย่างเช่นหมาพองขนนะครับ หรือหมากระดิกหางนะครับยกนกยูงรำแพนหางนะครับผม แล้วก็ที่น่าสนใจเลยครับผมก็คือผึ้งเต้น เป็นวงกลมกับผึ้งเต้นเป็นเลข8ต่างกันนะครับ ผึ้งเต้นเป็นวงกลมอาหารอยู่ใกล้นะครับผมเลข8ก็คือบอกทิศอาหาร ว่าทิศไหนแล้วก็บอกว่าอยู่ไกลนะครับผม หรือจะเป็นการสื่อสารทางการสัมผัสนะครับผม พฤติกรรมทางการสัมผัสหมาเลียปากให้กับหมาที่มีลำดับชั้นสูงกว่า ก็แสดงเป็นพฤติกรรมที่ ค่อนข้างเป็น สังคมหน่อยเนาะเป็นสังคมของชนชั้นลำดับของหมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือฟีโรโมนนะครับผมเป็นสารเคมี ก็อย่างเช่นมดนะครับปล่อยสารนำทางนะครับผมหมาฉี่บอกอาณาเขตก็จะมีสารเคมีนะครับผมที่มันบ่งบอกอาณาเขตของมันได้ หรือจะเป็นผีเสื้อกลางคืนนะครับผมที่จะปล่อยสารฟีโรโมนอะไรบางอย่างเนาะดึงดูดเพศตรงข้ามได้นั่นเอง ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับผมสำหรับบทนี้ก็จบแล้วนะครับ ทั้งหมดลองไปทบทวนกันดูนะครับ คิดว่าที่สำคัญที่สุดก็คือหน้านี้นะ คุณต้องจำว่าพฤติกรรมแต่ละอย่างเนี่ยมัน มีอะไรบ้างนะครับผม พอเราจำได้ว่ามีอะไรบ้างเนี่ย เราก็จะ รู้ว่าพฤติกรรมนั้นเนี่ยมีตัวอย่างอะไรบ้าง อย่างเช่น fixed action pattern อย่างเงี้ยครับผม ทำไปเรื่อยๆ เป็นลำดับขั้นนะครับผม มีสิ่งเหล่าที่เป็นเครื่องหมาย ตัวอย่างอย่างเช่นตัวอย่างอะไรบ้าง กลิ้งกกไข่ใช่ป่ะ กลิ้งกกไข่ของห่านอะไรเงี้ย หรือ orientation นะครับผม ตอบสนองปัจจัยกายภาพ อย่างเช่น พารามีเซียม นะครับผม เคลื่อนที่หนีอุณหภูมิ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือจะเป็น reflex ตอบสนองทันที chain of reflex ทำเรื่อยๆนะครับผม เป็นสัญชาตญาณ แล้วก็พฤติกรรมจากการเรียนรู้นะครับผม habituation เคยชิน เจอบ่อยแล้วก็เลยไม่ตอบสนองละ imprinting ฝังใจ เป็นช่วงแรก ช่วงวิกฤต ช่วงเกิด ช่วงแรกนะครับผม พฤติกรรมการเชื่อมโยงนะครับผม เชื่อมโยงแบบมีเงื่อนไขนะครับผม มีอาหารน้ำลายไหล ไม่มีอาหาร มีกระดิ่ง น้ำลายไม่ไหล ทีนี้พอให้อาหารกระดิ่งกับกระดิ่งพร้อมกัน ปรากฏว่าเกิดการเชื่อมโยงว่าถ้าได้ยินเสียงกระดิ่งก็จะมีอาหาร แต่พอครั้งที่ 4 ให้กระดิ่งมาอย่างเดียว แต่ไม่มีอาหาร แต่หมากกับน้ำลายไหล พอมันเกิดการเชื่อมโยงแล้วว่าพอมีเสียงกระดิ่งก็ต้องมีอาหารนะครับผม หรือจะเป็น trial and error นะครับผม ลองผิดลองถูก ก็อย่างเช่น อาจจะเป็นพฤติกรรม บางทีพฤติกรรมเด็กก็ได้นะ เด็กแบบว่า เขาจะมีเคยเห็นไหมเป็นของเล่นที่เขาเอารูปทรงเรขาคณิตอะไปหย่อนตามช่องช่องช่องให้มันตรง เด็กมันก็จะใส่มั่วๆนะครับตอนแรก แต่มันก็จะเรียนรู้แล้วว่าสามเหลี่ยมใส่ช่องสามเหลี่ยมอะไรก็จะเกิดการเรียนรู้การเชื่อมโยงเกิดขึ้นนะครับผม โอกาสในการที่เด็กจะเอารูปทรงไปใส่ในช่องที่มันถูกต้องเนี่ย ก็จะมีมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ สุดท้ายเป็นการใช้เหตุผลนะครับผม พฤติกรรมขั้นสูงสุดเนาะ เจริญสุดแล้วก็จะเป็น reasoning ประมาณนี้นะครับผมก็โอเคครับ คลิปนี้ก็หวังว่าจะพอสรุปเนื้อหาคร่าวๆให้กับ คนที่เข้ามาดูนะครับผม ขอบคุณมากครับ